แค่ได้ยินเสียง แล้วคุณจะหลงรักเมืองพิชัย
ว้าว
ขอให้เคนนี่จงเจริญ
<laughs>
อันนี้ชุดละ20
ยอบ
บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อตรงนู้น
เราเข้าไปดูข้างใน อันนี้ผมไปที่ กองนำทัพใหญ่นี่ก็คือทัพจากพิษณุโลกจากพญาสุรสีห์เข้ามา อันนี้ก็คือทัพเมืองพิชัยค่อยๆโอบเข้ามา อันนี้เราถึงชนะสองรอบ ในกลยุทธ์ของพระเจ้าตากในสมัยธนบุรีจะใช้กลยุทธ์ในการรบทั้งหมด เห็น ตรงเมืองเก่า มาก็จะเห็นที่กรุงโซลแล้วก็แบบตอนนั้นท้องฟ้าอากาศดีมากนะครับแว่นสดใสพร้อมกับคนที่สดใสนะครับ
แว่นสดใส ตอนนี้ 4:30
4:30 นะครับ
เราจะไปทัวร์ พิชัยกันค่ะ
ยาบ
ลูกชิ้นเต็มเลย
I go เย่ครับคุณบีมาเที่ยวเมืองพิชัยแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
สนุกมากรอบนี้เป็นการมาพิชัยที่แบบว่า รู้อยู่แล้วว่าพิชัยมีอะไรแต่ว่าครั้งนี้มัน unseen แล้วก็แบบว่าสวยงามกว่าที่แบบที่เราเคยอยู่ เมื่อตอน30 ปีที่แล้วนะคะก็ตอนนั้นเรายังเด็กเรามองไม่ออกหรอกว่าเมืองเราพิเศษยังไงแต่ตอนเนี้ยพอเราโตขึ้นมาเราก็ได้พี่เก่งพาไปแบบทัวร์ รอบพิชัยเลยแล้วโหที่นี่คือแบบสวยมากแล้วเที่ยววันเดียวไม่พอต้องมาอีก
ครับแล้วเห็นว่ากินอาหารแล้วน้ำตาซึมเลยคือยังไงครับ นี่คืออาหารที่เราซื้อมานะครับแล้วก็
จัดหนักมา
จะกินคนเดียวใช่ไหมครับ
กินคนเดียว อร่อยมาก
เห็นว่าช่วงนี้ เป็นวันหยุดนะครับกินได้
อ้วนแตก
ไม่อ้วนครับ
อ้วน
<laughs>
เพราะว่าตอนเด็กๆเคยกินอาหารที่นี่แล้วมันทำให้คิดถึงอ่ะรสชาติมันแบบมันเหมือนอยู่ในสมองเราอยู่แล้วป่ะ
อ่าฮะ
แล้วพอเรากินไปคำแรกคือแบบโอ้โห
น้ำตาเล็ด
น้ำตากัดลิ้นตัวเอง
กัดลิ้นตัวเอง <laughs> ไม่อร่อยอร่อยไส้กรอกนะเจอไส้กรอกที่แบบเรากินไปแล้วไส้กรอกพิชัยจริงๆแล้วอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่
พี่รับจ็อบปั่นจักรปั่นรถเนี้ย มา เพื่อขายไส้กรอก เสร็จปุ๊บก็จะแบ่งตังค์กัน
แต่ เออ เป็นแม่ลูก
ไก่คนเนี้ยจริงๆนะไม่ว่าจะเป็น
แซ่แต่รู้ได้ไง
จริงเหรอ
แกงเป็นอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรอร่อยหมดเลย นี่คือไส้กรอกพิชัยที่
ช่วยกันทำ
มันไม่ออกมาเหรอ
ช่วยกันทำ แฟนเป็นคนปิ้ง เราปิ้งธรรมชาติ
อ๋อครับ นี่ข้าวตอกตัด นี่ขนมหวาน นี่อันนี้ดอกไม้อุ้ยจัดช่อดอกไม้ด้วย
ตรงนี้สวยนะสวยนะ
ครับ
อร่อยมาก
แล้วก็อะไรอีกนะที่แบบข้าวเม่า
ข้าวเม่าใช่ข้าวเม่าอร่อยมากแบบไม่อมน้ำมันและหากินยากมากอันนี้คือจริงๆหากินได้ทุกที่แหละข้าวเม่าแต่ที่เนี่ยคืออร่อยไม่ได้อวยบ้านตัวเองนะแต่อร่อยจริงๆต้องมาลองต้องมา
อืม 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 อืมแต่อร่อยจริงๆนะ
อืม
อร่อยนะครับ
ของเด็ดอยู่นี่
นี่
จิ้ม
แล้วก็ ปากเลยนะครับ เดี๋ยวสุด กรวบ
อืม คิดถึงตอนเด็กเลย
ใช่ ใช่
อืม
มันจะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นอย่างนั้น
มันไม่ใช่น้ำจิ้มไก่ทั่วไปนะ
ใช่
อร่อยอ่ะ
กัดลิ้นตัวเองอันนี้จะกัดปากตัวเอง
เอาไหนพี่กินดิลอง
เพราะว่าเราจากบ้านมาแบบโอ้โหตั้งหลายปีตั้งหลายสิบปีนะไปตั้งแต่เด็กแล้วก็
ใช่ค่ะ อืม
กลับมาถึงที่นี่ ไปตั้งแต่6 ขวบนะกว่าจะกลับมาอีกทีก็60แล้ว
60ตอนนี้60
<laughs>
ที่นั่งเหงื่อแตกนี่ไม่ใช่เลยนะพี่เก่งพาไป activity มารอบเมือง
ทางลัด รู้สึกผิด เออไปกำแพงเมืองมาเป็นไงบ้างครับกำแพงเมือง
เออแบบ
เป็นไงบ้างครับปั่นเหนื่อยไหมครับ
ขาหลุดไปแล้วตอนเนี้ย
ขาหลุดไปหนึ่งข้างครับประกอบใหม่
<laughs> ประกอบใหม่
ก็มีทิวแต่ว่าก็ไม่จะไม่ค่อยได้ใช้ ตรงเนี้ยที่จะยังไม่เห็นแสง แค่เห็นรอยระยิบของน้ำนี่มันก็สุดยอดแล้ว
เนาะ
แล้วลมก็ดีดีวันเนี้ย
ขนลุก อากาศดีมาก ไม่เคยรู้เลยว่าที่นี่มีกำแพงเมืองเก่าด้วย
เส้นทางเก่าที่ชาวบ้านใช้
ประตูมิติ ว้าวตรงนี้นี่สวยเลยอะ ว้าว
แล้วมันเย็นมาก
ทำไมในนี้เย็นนะ
ใช่
<laughs> เฮ้ย
แล้วมันเย็นมากแล้วเราจะเห็นแนวกำแพงยาวๆไปเลยนะ แล้วตรงนั้นน่ะตรงเนินนั้นน่ะอันนั้นก็คือเป็นป้อมเมืองอันนี้ก็คือทิวกำแพงยาวๆไปเลย
เออ อ่าฮะ
ใช่ ไม่ว่าจะที่ไหนจะร้อนยังไงนะแต่ที่เนี้ย จะเย็นแบบ เย็นเลยอ่ะ
เย็นมากพอข้ามมาแล้วแบบ อีกมิติหนึ่ง
ใช่
นี่เราดูแสงดิ
ใช่แล้วแสงแบบเนี่ย สวยมากอ่ะ อือฮึ
ก็คือพี่เก่งพาไปแล้วก็ ร่มรื่น ตรงนี้เย็นมาก แบบถึงแม้เราจะมองไม่ค่อยเห็นว่าแบบเป็นกำแพงใช่ไหมมันก็ยังมีแบบเศษของกำแพงหลงเหลืออยู่
อือฮะ
เราก็ไปดูแล้วก็โหบรรยากาศดีมากปั่นจักรยานไป ดีสุดๆอันนี้คืออยากให้ทุกคนลองมาเพราะว่าตัวเองยังไม่รู้เลยว่ามีกำแพงแบบกำแพงเก่าแบบนั้นด้วย
ฮะ อือฮึ
อันนี้คือฮอกไกโดไทยแลนด์ ฮอกไกโดพิชัยเดี๋ยวเราไปหารูปฮอกไกโดกัน
ลมเย็นสุดๆเลย
ลมเย็นค่ะวิวดี
แล้วมีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆแล้วชักชวนเพื่อนมาเที่ยวในเมืองพิชัยบ้างครับ ยินอีกนะครับ
อร่อย
อร่อย
ที่สุดในโลก
นี่ซุ้มพวงครามนะครับ และนี่คือเมืองพิชัยนะครับรู้สึกยังไงบ้างครับเมืองพิชัย
โคตรเหนื่อย
โคตรเหนื่อย
<laughs> สวยมาก
สวยมากครับโอ้แม่น้ำแบบ
ดูดิ
นะสวยมากเลยอะ
ดูเขาสะท้อนลงน้ำ
ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โห อยากให้มานะไม่ได้อวยนะแต่ว่าที่นี่มันพิเศษมากเป็นเมืองเล็กๆที่น่ารักคนก็น่ารักมีความใจดีอาหารอร่อย
โอ้ยอร่อยมากเลยมะยมเจ๊หนูอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
ทำไมเหรอเอา
มันจะแบบเปรี้ยวๆหวานๆน่าอร่อยอ่ะ
มัน slow life นิดนึงให้ feel เหมือนเราไปน่านไปเมืองที่แบบเมืองผ่านไปพะเยาอะไรเงี้ยที่นี่ก็ไม่แพ้กันพิชัยเป็นเมืองที่ดีเมืองหนึ่งที่อยากให้แบบลองมาสัมผัสนะคะคือต้องใช้ชีวิตสัก3 วัน 2 คืน
เหรอ อืม อืม อ่าใช่
ชิลๆหรือถ้าแบบมาไม่รู้เรื่องไม่รู้จะไปยังไงก็ตามรีวิวของพี่เก่งได้หรือ จอยทริปของ Kenny House ก็ได้ค่ะ
อ่า โอเคครับแล้วหวังว่าครั้งหน้าเราจะได้พบกันอีกกับทริปใหม่ๆที่ ยังพลาดไปหลายอย่างเลยเนาะของกินเนาะ
<laughs> เยอะเลยเพราะว่า
อีกเยอะเลยสถานที่ท่องเที่ยวก็อีกเพียบเลย
ที่นี่คือเราคาดเดาอะไรไม่ได้คือมาครั้งเดียวไม่พอเพราะว่าอย่างเมื่อกี้อยากกินอันนู้นอันนี้ปิดไม่ทันขายหมด
อ่าฮะ อ่าฮะ เสร็จไม่ทันไป11 โมงก็ไม่ทันแล้วอ่ะ
ใช่
อืม
ก็คือเดี๋ยวครั้งหน้ามาอีกเดี๋ยวจะชวนเพื่อนๆมาทำกิจกรรมมากันเยอะๆน่าจะสนุก
โอเค ลุยกัน ว้าวใช่แล้วเจอกันทริปหน้าครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ แล้วใครแต่งหน้าให้เนี่ย <laughs>
และหากท่านมีเวลาก็สามารถแวะมาเที่ยวได้นะครับที่เมืองพิชัย เพราะเมืองพิชัยแห่งนี้มีเรื่องเล่า มีตำนาน และมีประวัติศาสตร์อีกมากมาย ให้เราได้ไปค้นหา และเก็บภาพความประทับใจนั้นไว้ อย่างมีความสุข แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ กับเก่งกิน เก่งเที่ยว อย่าพลาดนะครับ